ก็กราบสวัสดีครับเราช่อง SenThang Achiwa ก็หลังจากไม่ได้ลงคลิปมา 2 เดือน พอดีว่าติดธุระเรื่องทหารมา ก็ตอนนี้ก็ได้เป็นประชาชนเรียบร้อยปลดประจำการเรียบร้อย หลังจากที่เราไม่ยอมไปเกณฑ์ 3 ปี แล้วเพิ่งไปเกณฑ์ แล้วก็โดนใบแดงก็ได้ออกมาเป็นผู้เป็นคนเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวไปดูว่าเราจะมานำเสนอเรื่องอาวุธของเด็กอาชีวะเหมือนเดิมต่อจาก EP ที่ 1 และ 2 ก็มีหลายคอมเมนต์ที่ทั้งด่าทั้งว่าทั้งถกถุยทั้งบอกไม่มีสมอง คือที่ผมทำไป ผมทำแค่เสนอเรื่องประสบการณ์หรือที่เราเคยผ่านมาแค่นั้นเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเจตนาทำอะไรทั้งนั้นนะครับก็กราบขอโทษพี่ๆด้วยถ้ามันไปสะเทือนจิตสะเทือนใจพวกพี่ๆนะครับผมก็ทำตามที่แบบเราเคยผ่านประสบการณ์มามันคือแบบเป็นความหลังนะก็ยังไงก็ขอโทษพวกพี่ๆด้วยแล้วกันถ้าไปกระทบกระเทือนทางจิตใจหรือไปสะกิดต่อมใครก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มที่ EP 3 เลยนะหัวข้ออาวุธของเด็กอาชีวะ EP 3 ก็ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาก็ดูคำเตือนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับไป
คำเตือน เนื้อหาที่ได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีคำหยาบคาย ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ไม่เคี้ยวเม็ด หรือมีอาการหวาดระแวงเด็ดขาด เข้าใจนะวัยรุ่น
ไปก็คำเตือนเสร็จแล้วก็ไปเสนอชิ้นแรกคือมีดผ่าแตงเป็นมีดซื้อง่ายขายคล่องกันเลยทีเดียวตามตลาดนัดทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าใช้ผ่าผลไม้กันแต่เราเอาไปฟันกัน <laughs> ก็ถามว่าคมแค่ไหนก็คมกริบแล้วมันมีเรื่องฮาๆอยู่นะไอ้มีดผ่าแตงเนี่ยในแก๊งผมอะในรุ่นผมที่เรียนกันมามันจะมีพวกรุ่นน้องผมอะรุ่นน้องผมมีอยู่ประมาณสี่คนไอ้รุ่นน้องปี2นะแต่ปี1อะเยอะแต่ปี2เหลืออยู่แค่4คนเนี่ยแหละมันก็มีเรื่องอาฮาวันนั้นมันไม่ได้พกมีดไปมันก็ไปซื้อมาเลยคนละเล่มคนละเล่มคนละเล่ม4เล่มมีดเล่มนี้ได้เจิมทุกคนไม่ได้เจิมคู่อริหรืออะไรนะคือเจิมตัวเองอ่ะคือไม่ได้เจิมคนอื่นแต่เจิมตัวเองอ่ะเจิมเพราะอะไรเอาเรื่องอาหาของคนแรกเลยมันเหน็บไหมมันเจอคู่อริมันก็วิ่งไล่ฟันเขาเนี่ยแหละมันก็วิ่งไล่ฟันเขา สรุปมันสะดุดล้ม มีดปาดนิ้วแทบขาดชิบหายต้อง จากที่จะได้เขาต้องพามันไปส่งโรงพยาบาลอีกที <laughs> มันก็เป็นเรื่องฮาเล่ากันมาจนแบบไปวงเล่าไปกินเหล้ากันตามที่ไหนก็แต่ถ้ามันไปด้วยก็ฮาทุกงานเรื่องนี้ นะ ก็ไปดูรูปต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้ มีดผ่าแตงมันจะยาวประมาณ120เซน120เซน150เซนเนี่ยแหละประมาณเนี้ยไม่ยาวมากก็ พอดีประมาณแบบ ศอกเราถึงปลายมือนะก็เป็นมีดที่คมคมกริบบอกคำเดียวว่าคมกริบอย่าไปเล่นอย่าไปฟันกันเลย บอกให้แตกมีแตกมีเลือดสาดแน่ และคนที่สองที่ผมยังไม่เรียกไอ้คนที่สองมันโดนกันสองสามคนเนี่ยแหละ เปิดผิด ย้อนกลับเปิดผิด ไอ้คนที่สองผมเนี่ย มันกลับบ้านมันไปเล่นกับหลานมันใช่ไหมมันก็แกล้งเตะหลานแต่มันเอากระดาษพันไว้เฉยอะ ทะลุกระดาษมาปาดขา เส้นเอ็นขาด <laughs> นอนโรงพยาบาลอีกคนนึง ก็เป็นเรื่องอาหารนะ ก็เดี๋ยวไป ดูต่อเนี่ยก็เป็นทรงประมาณนี้ผ่าแตง ลองไปขอพ่อค้าแม่ค้าดูก็ได้ที่เขาขายผลไม้เขามีทุกคนแหละ ไปดูชิ้นที่2ใน EP นี้ ก็คือมีดหัวตัดนั่นเอง เวลาฟันเนี่ยถ้าคนฟันให้เป็น ส่วนใหญ่เขาจะฟันกันตรงๆเลยใช่ไหมตรงๆแบบสับปักปักปักบอกเลยฟันตรงๆฟันไม่เข้านะถ้าคุณไม่ลูดลงคุณต้องฟันและลูดลงด้วย หรือไม่ก็เนี่ยตรงหัวแหลมแหลมเหลี่ยมๆตรงเนี้ยเจาะเข้าไป ยังไงก็เข้า ถ้าคนฟันไม่เป็นแม่งฟันยังไงก็ไม่เข้าหรอกถ้าฟันไปปึ๊กปึ๊กปึ๊กแบบเอาตรงเนี้ยฟันใส่เขาที่ไม่ได้เอาหัวไปเจาะเขา ต่อไป ก็เล่มนี้ประมาณ แต่เล่มนี้อลูมิเนียมก็200กว่าบาท300เนี่ยแหละแต่ผมชอบเล่มแบบนี้มากกว่าผมชอบซื้อมาแบบนี้มากกว่าตามรถเข็นขาย เคยเห็นรถเข็นขายมีดไหม <laughs> ซามงซามูอะไรเต็มไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็เล่มประมาณ300กว่าบาท มันจะมีหลายขนาดนะอันเนี้ยก็เดี๋ยวเปิดดูขนาดมั้ง ก็จะมีอันนี้น่าจะซุปเปอร์เลยอันนี้น่าจะยาวสุดเลยเนี่ย ประมาณเกือบ2 เมตรได้ แต่อันนี้ก็ประมาณ150เซน150ประมาณนี้ ก็ไปดูขนาดมันจะมีหลายขนาดมากขนาดแรกจะขนาดเล็กประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณ100เซน เอาเป็น100เซนเนี่ยพูดมั่วหมดนี่ก็ประมาณ120เนี่ยอันที่2ประมาณ120 130อันที่4เนี่ยประมาณ150 160นะ ก็ยาวเบื้อยเลยพกไปก็ โผล่หลังอ่ะเคยเห็นแบบ พวกหลังตุงเหน็บไม่เนียนไหมโดนตำรวจล็อก <laughs> เนี่ยมันจะเหน็บไอ้เนี่ยกันอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นที่3ใน EP นี้แล้วกันก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสุดยอดอาวุธที่เด็กช่างแม่งชอบพกเลยเล่มเนี้ย นะ ก็ไปลุ้นกันว่าเป็น อะไร ก็เป็น มีดไดย่า แต่มีดไดย่าอย่างเงี้ยผมบอกเลยฟันงอง่ายมาก คืออันนี้มันยังไม่ใช่ของดีเท่าไหร่อ่ะมีดไดย่าเนี่ย ถ้าฟันแรงๆปุ๊บหรือฟันต้นไม้อะไรเงี้ยงอนะผมบอกเลยงอนะถ้าดีจริงๆเขาเรียกต้องอารันยิกอารันยิกแบบนี้นี่ แบบเนี้ยอารันยิกเหล็กอารันยิกที่เขาเรียกกันอ่ะมีดเหล็กอารันยิกไดย่าอารันยิก ก่อนเนี่ยโอ้โหฟันกัน ถ้าฟันแลกกันจริงๆอ่ะ บิ่นทั้งคู่ แต่มันไม่ค่อยมีใครจะฟันแลกกันหรอก จะมีแบบนานๆที่ได้ฟันแลกกันจริงๆอ่ะ ฟันแลกกันไปแม่งก็เข้ามือตัวเองคือมีดเขาก็เข้ามือเรามีดเราก็เข้ามือเขาอยู่เงี้ย ก็ถ้าคนฟันกันบ่อยๆอ่ะก็จะไปดูตามมือตามอะไรเงี้ยก็จะมีรอยมีดบาดอะไร เนี่ยเรียกเหล็กอารันยิกก็แข็งแรงสุดยอดอันนี้ นะ มันจะมี3ขนาดเหมือนกันมีขนาดสั้นขนาดกลางขนาดยาวยาวเขาเรียกว่า super ไดย่า อันนี้ก็เป็นรูปไออันแรกอ่ะอันแรกไอเหล็กกะโหลก <laughs> เขาเรียกไอเหล็กกะโหลก <laughs> อ่ะนี่ต้องนี้นี่สวยเลยเหล็กอรัญยิกจะเขียนมาเลยเหล็กอรัญยิก เขาเห็นเขาบอกว่าทำมาจากเหล็กแหนบรางรถไฟมั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ บอกเหล็กแหนบเหล็กแหนบอะไรสมัยเด็กช่างก็พูดกันอ่ะ เหล็กอรัญยิกมีดมีดอรัญยิกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น มีดที่เด็กช่างชอบพกมากอันเนี้ย แล้วแบบโหฟันสะใจเลยอะหนักสะใจด้วยน้ำหนักลงอะ ก็ ไป ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปไม่มีสาระของเราด้วยรายการนะครับขอบคุณมากเลยครับผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้า ไป พูด หรืออะไรให้ใครไม่พอใจผมไงก็ต้องขอกราบอภัยอีกทีนะครับผมไม่ตั้งใจจริงๆนะครับก็จะ มีก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยผ่านมาแค่นั้น ยังไงก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ